สวัสดีครับ วันนี้เรามีแนวคิดหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันนะครับ มาจากข้อความที่เราได้มาชื่อเรื่องว่า อย่าอายที่จะเริ่มต้นใหม่
อืม
คือฟังดูแล้วมันเหมือนเป็นคำปลอบใจแล้วก็ให้กำลังใจดีนะครับ ให้กล้าแบบมองชีวิตตัวเองใหม่
ค่ะ เป็นหัวข้อที่ทรงพลังเหมือนกันนะคะ
ครับผม ประเด็นหลักๆ ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือเอ่อพยายามทำความเข้าใจคำว่าอายเนี่ยในบริบทของการเปลี่ยนแปลงมันคืออะไร
ค่ะ
แล้วก็ทำไมการเริ่มต้นใหม่มันถึงเอ่อไม่ใช่เรื่องหนาอาย หรือไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นโอกาสให้เราโตขึ้นซะอีก
ใช่เลยค่ะ ที่น่าสนใจมากคือมันเหมือนท้าทายความคิดเดิมๆของเราเลยนะคะ เกี่ยวกับคำว่าสำเร็จหรือว่าล้มเหลว
ครับ
มันชวนให้เราคิดว่า เอ๊ะ หรือจริง ๆ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา เป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในชีวิตที่เราไม่ต้องไปเอ่อปิดบังหรือรู้สึกผิดกับมัน
น่าสนใจมากครับ งั้นเราลองมาค่อยๆ แกะดูกันว่า แนวคิดนี้มันมีแง่มุมอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วทำไมมันถึงสำคัญนะครับ เอาคำว่าอายก่อนเลย ในข้อความนี้เขาดูจะไม่ได้หมายถึงแค่เขินๆทั่วไปเนาะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แต่เหมือนจะเน้นไปที่ความรู้สึก เอ่อ อับอายหรือว่ากลัวคนอื่นมอง กลัวโดนตัดสินว่าเราแบบ ล้มเหลว ไม่เก่ง
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งเราตัดสินตัวเองว่า เฮ้ย ทางที่เคยเดินมามันไม่ใช่แล้วหรอ ต้องเปลี่ยนหรอ อะไรแบบนี้
อืม ประเด็นเรื่องความอายนี่มันมันซับซ้อนเหมือนกันนะคะ เพราะบ่อยครั้งมันผูกกับเอ่อความคาดหวังของสังคมรอบข้าง
ครับ
หรือภาพความสำเร็จที่เราวาดไว้ในใจ หรือคนอื่นคาดหวังจากเรา พอเราต้องเปลี่ยนทางเดินปุ๊บ มันเลยรู้สึกเหมือน เหมือนเรายอมแพ้ไปโดยปริยายเลยนะคะทั้งต่อหน้าคนอื่น แล้วก็เอ่อต่อหน้าตัวเองด้วย
ข้อความนี้ก็ชี้ให้เห็นแรงกดดันตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วคำว่าเริ่มต้นใหม่ล่ะครับ ข้อความนี้ให้ภาพไว้อย่างไงบ้างครับ
ในข้อความนี้เขามองว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยเอ่อมันคือความกล้าหาญอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ความกล้าหาญ
ใช่ค่ะ คือกล้าที่จะปล่อยสิ่งเก่าๆ ที่มันมันไม่ใช่แล้ว อาจจะเป็นงานความสัมพันธ์ หรือว่าความเชื่อเดิมๆของเรา
อ๋อครับ
เพื่อเปิดที่ว่างให้สิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะเอ่อเหมาะกับเรามากกว่าในตอนนี้เข้ามาแทนที่
ครับผม
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้มันอาจจะเล็กน้อย หรืออาจจะแบบว่าพลิกชีวิตไปเลยก็ได้ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่เหมือนเป็นการตัดสินใจที่ต้องเออใช้ความเข้าใจตัวเองเหมือนกันนะครับ ว่าตอนนี้เราอยากได้อะไรกันแน่
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการตัดสินใจอย่างมีสติมาก ๆ ที่จะเลือกทางที่มันใช่สำหรับเราณปัจจุบันมากกว่าจะยึดติดกับภาพเก่าๆ หรือสิ่งที่เคยเป็นมาในอดีตนะคะ
ครับผม งั้นคำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมเราถึงไม่ควรจะอายล่ะครับ ถ้าต้องเริ่มต้นใหม่ ข้อความนี้มีเหตุผลอะไรมาสนับสนุนบ้างครับ
มีหลายมุมที่น่าสนใจเลยค่ะ อย่างแรกเลยข้อความนี้มองว่าชีวิตคนเรามันคือการเรียนรู้ คือการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม ครับ
สิ่งที่เราเคยเชื่อเคยต้องการมากๆตอนวัยรุ่น พอโตขึ้นเอ่อมุมมองอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ สิ่งที่เราให้ค่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่ความล้มเหลวนะคะ แต่เป็นสัญญาณของวุฒิภาวะด้วยซ้ำเป็นการเติบโต เป็นความเข้าใจชีวิต
อ๋อ เหมือนกับว่าการยอมรับว่าเราต้องการเปลี่ยนเนี่ย มันคือการซื่อสัตย์กับตัวเองณตอนนี้มากกว่าจะฝืนอยู่กับอดีต
ใช่ค่ะ การกล้าบอกว่า โอเค ทางนี้มันอาจจะไม่ work สำหรับเราแล้วละ แล้วลุกขึ้นมาหาทางใหม่ที่คิดว่าใช่กว่าเดิมเนี่ย ข้อความนี้ยกย่องว่าเป็นความกล้าหาญเลยนะคะ ไม่ใช่ความอ่อนแอหรือการยอมแพ้เลย
มีเหตุผลอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่ข้อความนี้เขาเน้น
อีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องของโอกาสค่ะ ข้อความนี้ให้มุมมองว่าการที่เราปิดประตูบานเก่าไปที่มันอาจจะฝืดๆหรือมันไม่ใช่แล้วนะคะ
ครับ
มันอาจจะเป็นการเปิดทางไปสู่ประตูบานใหม่ที่ดีกว่าหรือเหมาะกับเรามากกว่าที่เราคาดคิดก็ได้นะคะ
อ่า
คือถ้าเรามัวแต่กลัวไม่กล้าเปลี่ยน เราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่ามีอะไรรอเราอยู่ข้างนอกนั่น
เหมือนเปลี่ยนโฟกัสจากการมองย้อนไปข้างหลัง มาการมองไปข้างหน้าแทน
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือการเคลียร์พื้นที่ทั้งในใจเราแล้วก็ในชีวิตจริงด้วยนะคะ เพื่อให้สิ่งใหม่ๆ มันมีที่ทางเข้ามาได้
ครับ
แทนที่จะปล่อยให้พื้นที่นั้นมันเต็มไปด้วยความรู้สึกเสียดาย หรือความกลัวกับสิ่งที่มันไม่เป็นอย่างที่เราหวัง
แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ข้อความนี้ให้ความสำคัญมาก ๆ เลย ก็คือเรื่องความสุข
ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยสำคัญมาก ข้อความนี้เหมือนตั้งคำถามชวนให้เราคิดนะคะว่า การที่เราฝืนทนอยู่ในจุดที่เราไม่มีความสุข หรือมันไม่ใช่ตัวเราเลยเนี่ย
อืม
เพียงเพราะว่ากลัวเสียหน้า กลัวคนอื่นนินทา หรือกลัวเสียดายสิ่งที่เคยทำมา มันคุ้มกันจริง ๆ หรอ
ครับ
การเลือกทางเดินที่มันนำไปสู่ความสุขจริง ๆ จากข้างในตัวเราต่างหาก คือสิ่งที่ควรให้ความสำคัญที่สุดนะคะ
เพราะสุดท้ายแล้ว เอ่อ เวลาชีวิตเรามันก็มีจำกัดเนาะครับ การใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่เติมเต็มเรา เพียงเพราะคำว่าอายที่จะเปลี่ยนเนี่ย มันก็เหมือนเราเสียโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตที่มีความหมายไป
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ ข้อความนี้ตอกย้ำเรื่องคุณค่าของเวลามากๆ แล้วก็การให้โอกาสตัวเองได้ค้นหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข มีความหมายจริง ๆ
ครับ
การเริ่มต้นใหม่มันเลยเหมือนการรีเซ็ตเพื่อไปสู่จุดนั้นได้ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่แล้วก็ตาม
อืม เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ในข้อความนี้มีเรื่องเล่าประกอบเรื่องหนึ่ง ที่ น่าสนใจมาก ชื่อเรื่องเชฟอนอกับเมนูที่ไม่เคยอยู่ในฝัน
อ๋อค่ะจำได้เรื่องนี้น่าสนใจจริงๆ เชฟอนอนี่คือแบบตัวแทนความสำเร็จตามสูตรสำเร็จเลยนะคะ
ครับ คือเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยโบราณ ชื่อดังมาก เปิดมา ยี่สิบ กว่าปี ได้รางวัลอะไรเยอะแยะ ใครๆ ก็ยอมรับว่าสุดยอด
ค่ะ ภาพลักษณ์คือ perfect มาก
แต่เบื้องหลังภาพนั้น ข้อความเราว่า จริง ๆ แล้วเชฟอนอเริ่มไม่มีความสุขแล้ว
อืม
ความสำเร็จมันกลายเป็นความกดดันมหาศาล การต้องคิดเมนูใหม่ ๆ ที่เคยสนุกมันกลายเป็นภาระที่หนักอึ้ง
ใช่ค่ะ
แล้วความเครียดสะสมมันก็เริ่มส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างชัดเจนเลย
ใช่ค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญของเชฟออตามที่ข้อความเล่าไว้นะคะ มันเกิดขึ้นตอนที่เธอทำงานหนักมากจนป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลเลย
ครับ
ช่วงเวลาที่ได้พักตรงนั้นล่ะค่ะ ที่ทำให้เธอได้อยู่กับตัวเอง ได้คิดทบทวน แล้วก็ยอมรับความจริงกับตัวเองว่า ชีวิตที่ทุกคนมองว่าสมบูรณ์แบบเนี่ย มันมันไม่ใช่สิ่งที่เธอต้องการอีกต่อไปแล้ว
เหมือนความฝันที่กลายเป็นจริง แต่ความสุขมันหายไปไหนไม่รู้
ใช่เลยค่ะ อารมณ์นั้นเลย ความสุขมันหล่นหายไประหว่างทาง
แล้วเธอก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ เอ่อฮือฮามาก คือประกาศปิดร้านอาหารที่เหมือนเป็นชีวิตของเธอมาตลอด
ใช่ค่ะ การตัดสินใจนี่คือช็อกคนรอบข้างมาก ทั้งทีมงานลูกค้า คู่ค้าหรือแม้แต่ครอบครัวเอง
ครับ
ทุกคนก็เข้ามาพร้อมคำถาม ความไม่เข้าใจแบบ เสียดายสิ่งที่สร้างมาต้องนานทำไมไม่สู้ต่อล่ะ อายุขนาดนี้แล้วจะไปเริ่มอะไรใหม่ได้อีก
ซึ่งมันก็สะท้อนเรื่องความอายที่เราคุยกันตอนต้นเลยนะครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แรงกดดันจากรอบข้างเรื่องนี้มันมีจริง
แล้วตัวเชฟเอาเองล่ะครับ ตอนนั้นเขารู้สึกยังไง ข้อความเล่าไว้ไหมครับ
ข้อความเล่ารายละเอียดตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ คือเชฟเอาเองก็ยอมรับนะคะว่า ลึกๆก็รู้สึกอายจริง ๆ ที่ต้องบอกใครๆว่าจะทิ้งสิ่งที่สร้างมากับมือ
อืม ครับ
มันมีความรู้สึกเหมือนตัวเองล้มเหลว มีความกังวลเหมือนกันว่าจะไปทางไหนต่อ แต่
แต่
แต่ในขณะเดียวกัน ลึกๆลงไปกว่านั้น กลับมีความรู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก
โล่งใจ
ค่ะ โล่งใจเพราะรู้แก่ใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้ คือการทำเพื่อปลดปล่อยตัวเองออกจากสภาวะที่มันไม่ใช่แล้วจริง
เข้าใจเลยครับ แล้วการเริ่มต้นใหม่ของเชฟออหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อครับ
ๆ หลังจากปิดร้านไป เธอก็ให้เวลาตัวเองได้พักผ่อนจริง ๆ ค่ะ ไปเที่ยวลองทำโน่นทำนี่ แล้วเธอก็ค้นพบ passion ที่มันซ่อนอยู่ลึกๆมานาน
คืออะไรครับ
คือการทำขนมหมบสไตล์ยุโรปค่ะ เป็นสิ่งที่เธอชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่ไม่เคยมีโอกาสได้ทำจริงจังเลย เพราะชีวิตทุ่มเทให้กับร้านอาหารมาตลอด
อ๋อ แล้วเธอก็เลยตัดสินใจเดินบนเส้นทางใหม่นี้เลย
ใช่ค่ะ ไปลงเรียนทำขนมเพิ่มเติมอย่างจริงจัง แล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แบบเล็กๆเลยนะคะ ด้วยการเปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ ในตลาดชุมชน
ครับ
ใช้ชื่อร้านง่ายๆว่าเมนูของออน ไม่ได้พยายามจะบอกใครว่าเป็นเชฟดังคนเดิม เธอลงมือทำเอง อบขนมปัง ครัวซอง เค้กง่ายๆ ขายในสเกลเล็กๆ ค่ะ
โอ้โหจากสุดยอดเชฟร้านอาหารหรู มาเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่เล็ก ๆ ในตลาด ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับ แตกต่างกันเยอะไหม
ข้อความนี้ชี้ให้เห็นผลลัพธ์ที่เอ่อน่าสนใจมากค่ะ คือแน่นอนรายได้อาจจะเทียบไม่ได้เลยกับตอนทำร้านใหญ่
ครับ
แต่สิ่งที่เชฟออนได้กลับคืนมาคือ ความสุขที่มันหายไปนานมาก
ความสุขจากการได้ทำในสิ่งที่รักจริง
ๆ ใช่ค่ะ ความสุขจากการได้ลงมือปั้นแป้งเอง ได้กลิ่นขนมอบหอมๆ ได้คุยกับลูกค้าใกล้ๆ บรรยากาศมันต่างจากเดิมแบบสิ้นเชิงเลยค่ะ
สุขภาพกายสุขภาพใจก็น่าจะดีขึ้นตามไปด้วย
แน่นอนค่ะ ดีขึ้นมาก และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือความรู้สึกอายที่เคยมีตอนแรกๆอะค่ะ มันหายไปแล้ว
อืม
เธอไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยค่าลงเลย ที่ตอนนี้เป็นแค่เจ้าของร้านเบเกอรี่เล็กๆ เพราะคุณค่าที่เธอใช้วัดตัวเอง มันไม่ใช่ชื่อเสียงหรือเงินทองแบบเดิมอีกต่อไปแล้ว
แต่เป็นความสุขความสงบในใจณปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ ซึ่งสำหรับเธอแล้วสิ่งนี้มันมีค่ามากกว่าความสำเร็จใหญ่โตในสายตาคนอื่นทั้งหมดเลย
โห เรื่องราวของเชฟอาร์นี่เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังจริง ๆ นะครับ มันทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ ที่บางทีคนนอกมองว่าเป็นการถอยหลังเนี่ย
ใช่ค่ะ
จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นก้าวที่สำคัญที่สุด เพื่อให้เราเดินหน้าไปสู่ชีวิตที่เราต้องการจริง ๆ ก็ได้
จริงอย่างที่คุณว่าเลยค่ะ มันสะท้อนแก่นของแนวคิดอย่าอายที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ชัดเจนมากๆ
ครับ
การกล้าเดินออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ที่ถึงแม้มันจะดูดี แต่ถ้ามันไม่ได้ให้ความสุขที่แท้จริงกับเราแล้วเนี่ย การเลือกที่จะเปลี่ยนเพื่อความสุขของตัวเอง คือสิ่งที่น่ายกย่องกว่านะคะ มากกว่าการทนอยู่กับสิ่งเดิมเพียงเพราะกลัวคนอื่นจะมองยังไง
ครับผม สรุปแล้วจากที่เราได้ลองคุยกัน ลองเจาะลึกแนวคิด อย่าอายที่จะเริ่มต้นใหม่ผ่านข้อความนี้ ทั้งความหมายเหตุผล และก็ตัวอย่างเรื่องของเชฟแครอลทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะครับ
ค่ะ หัวใจสำคัญที่ข้อความนี้พยายามจะบอกเราก็คือ การมองว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันเป็นสิทธิ์แล้วก็เป็นโอกาสที่เปิดกว้างสำหรับเราทุกคนเสมอนะคะ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือเคยผ่านอะไรมา
ใช่ค่ะ ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ เคยทำอะไรมา เคยสำเร็จหรือล้มเหลวในทางเดิมแค่ไหนก็ตาม มันคือการอนุญาตให้ตัวเองได้ค้นหา ได้เลือกทางเดินที่ใช่สำหรับตัวเราในแต่ละช่วงเวลาของชีวิตจริง ๆ ค่ะ
มีประโยคทิ้งท้ายในข้อความนี้ที่ผมชอบมากครับ เขาเขียนไว้ทำนองว่า ชีวิตก็เหมือนสมุดเปล่า ที่มีหน้าใหม่ๆ ให้เราเขียนเรื่องราวของเราได้เสมอ ตราบใดที่เรายังกล้าที่จะหยิบปากกาขึ้นมาเขียน
อืม เป็นประโยคที่ดีมากเลยค่ะ
ครับ บางทีนี่อาจจะเป็นจังหวะดีๆ ที่เราจะลองถามตัวเองดูเงียบๆก็ได้นะครับว่า ณ ตอนนี้มีบทใหม่ของชีวิตบทไหน ที่เราอยากจะลองเริ่มต้นเขียนมันดูบ้างหรือเปล่า